สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเอา พระสมเด็จนะฮะ พิมพ์เกศทะลุซุ้มนะฮะ เป็นพิมพ์ คล้ายกับองค์ ลุงพุทธ นะครับ ก็เป็น พุทธศิลป์ ยุคปลายนะฮะ พระเกศเรียวแหลมขึ้นไปทะลุซุ้มนะฮะ พระพักตร์เป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะฮะ หน้าอกนะฮะจะมีร่องตรงกลาง เป็นเป็นร่องของเส้นสังกตินะฮะจะมีร่องตรงกลาง องค์นี้กดพิมพ์ก็ลึกนะฮะเพราะว่าดูวงแขนดูซอก แขนซอกรักแร้นี่ดูลึกมีมีมิตินะครับ ส่วนเส้นแขน ที่แหว่งไปบ้างก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จนะฮะ เป็นธรรมชาติของพระสมเด็จ นะฮะพระสมเด็จ ก็องค์ที่เส้นสายครบสมบูรณ์ ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่สวยงามหายากนะฮะ แต่ถ้ามีแหว่งมี หายไปบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องของปกตินะฮะเพราะเป็นพระที่มีอายุ ร้อยกว่าปีนะครับ พระองค์นี้ถูก ทา ด้วย รักชนิดหนึ่งนะฮะ คิดว่าเป็นรักน้ำเกลี้ยงนะฮะเพื่อรักษาเนื้อพระไว้ นะฮะ รักษาเนื้อพระไว้ เส้นบังคับพิมพ์ ก็ถูกตัดจนชิดจนแทบมองไม่เห็น นะครับก็ เป็นเรื่องของปกตินะฮะเพราะเป็นเรื่องของคนทำนะเป็น handmade นะฮะก็บางคนก็รีบร้อนบางคนก็ไม่มีความปราณีตนะฮะบางคนก็ละเอียดรอบคอบตัดทรงตัดพิมพ์ได้สวยงาม นะครับ ด้านหลังนะด้านหลังเห็น มีมวลสารขึ้นมารอยขอบก็มีรอยปริลักษณะนี้เป็นลักษณะใช้ไม้กระดาน กดนะฮะเป็นไม้กระดานที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือตรงกลางเนี่ยอาจจะใส ใสเรียบข้างข้างๆนี่ไม่ได้ใสนะฮะไม่ได้ใสนะฮะองค์นี้แม่เหล็กดูดติดนะฮะ แม่เหล็กดูดติดแต่ไม่ใช่ติดแบบแรงๆนะฮะก็คือเราต้องเอาพระองค์พระนี้ตั้งไว้ นะครับแล้วก็เอาแม่เหล็กค่อนข้างที่จะแรงๆนะฮะตอนนี้ผมใช้แม่เหล็กที่มีกำลัง กำลังดูดห้าสิบแปดกิโลนะก็ลองดูดดูก็สรุปว่าพระจะเอ็นมาทางแม่เหล็กนะฮะ ก็ถือว่าพระองค์นี้แม่เหล็กดูดติด ข้างหลัง ก็ งดงามนะฮะดูง่าย นะฮะถึงแม้จะคลุมด้วยรักน้ำเกลี้ยง หรือ รักชนิดหนึ่งนะฮะก็ยังเห็นว่ามีมวลสารเม็ดโตอยู่นะครับ ขอบขอบก็โอเคนะมีรอยสไลด์เลื่อนลงของมวลสาร แต่เขาเรียกมวลสารกลิ้งนะฮะก็คือถูกปลายมีดปลายตอก นะฮะแล้วก็กรีดลงมาจากล่างมาจากข้างบนลงสู่ล่างนะฮะก็ทำให้เกิด การกลิ้งของมวลสาร สไลด์ลงมานะครับ พระเกศนะฮะขึ้นมาแล้วก็พาดซุ้มออกไป ครับ พระอุระก็งดงามผึ่งผายนะฮะยังเห็นร่องนิดๆนะฮะร่องตรงกลางนิดๆนะฮะ เส้นชายจีวรก็เห็นนะครับ ฐานล่างสุดก็บุ๋มเข้าไปนะ ก็ซึ่งก็บอกกันหลายครั้งแล้วว่าเป็นเอกลักษณ์ของ พระสมเด็จยุคปลาย หรือยุคของหลวงวิจารณ์นะครับ ขอบด้านนี้นะฮะก็มีรอย รอยสไลด์มีมวลสารนะเม็ดนี้สำคัญมากนะเม็ดเขียวนี่นะ ถ้าเป็นหยกก็ค่อนข้างจะหายากนะไอ้แดงๆนี่คงเป็นอิฐคงเป็นอิฐอิฐแดงของพระกำแพงเพชรนะฮะ นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็ดูพระในกล้องกำลังขยายสูงเลยนะฮะ อันนี้เป็นพระพักนะฮะ เป็นพระพักนะ มี มีอิฐแดงอยู่เคียง นะอยู่เคียงนะครับ พระเกศลอยสูงขึ้นไปนะขึ้นไป เหมือนพาดซุ้มเข้าไปออกไปทะลุซุ้มข้างหลังนี่นะฮะ พระอุระเราเห็นร่องชัดเจนนะวงแขน วงแขนมี มีแดงๆตรงนี้อาจจะเป็นเยื่อว่านนะฮะเยื่อว่านนะครับมีจุดดำนะมีจุดดำให้เห็นนะฮะ จุดดำให้เห็น อันนี้วงแขนก็มีเยื่อแดงนะสีแดงๆนะฮะ อันนี้เป็นหัวเข่านะหัวเข่า แล้วก็เส้นชายจีวรนะฮะ นี่หัวเข่าอีกด้านหนึ่งนะฮะ นี่เส้นซุ้มนะเส้นซุ้มนะ เส้นซุ้ม ก็ปรับให้มันใกล้เข้ามาอีกนิดหนึ่งจะได้ถ่ายดูไว้ แบบสวยๆนะฮะ นะก็มีรอยลักนะฮะรอยปูนแตกและข้างในเป็นสีดำๆนะฮะปูน งอกทับมาอีกทีนะฮะ ก็ถือว่าเป็นรอยลักเก่านะครับ นี่ก็รอยปูนแตกนะฮะรอยปูนแตก นะครับรอยปูนแตกเส้นเส้นลักนะฮะ อันนี้เป็น เป็นสีแดงของ ของไม่ ไม่ว่านก็เป็น พวกเกสรดอกไม้นะฮะ นะครับ อิฐแดงก็เป็นอีกแบบนะอิฐแดงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ เห็นเป็นก้อนอย่างนี้นะอิฐแดงนะฮะ นะฮะจะมีอิฐแดงก็มีการงอกของเขาอยู่นะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะ เป็นตะปุ่มตะป่ำ นะไม่เรียบนะถ้าเป็น พวกว่านพวกเกสรดอกไม้หรือ หรืออะไรที่เป็น ก็คงมีว่านกับเกสรดอกไม้นะที่ออกเป็นแผ่นๆแผ่นๆเรียบๆนะฮะเรียบๆนะครับ ไม่มีมิติที่ว่าสูงๆต่ำๆนะอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับ ตรงนี้ตัดพิมพ์ค่อนข้างจะชิดนะฮะชิด ชิดเลยนะฮะ ชิดเลย อันนี้ก็เม็ดแดงตรงนี้ก็น่าจะเป็นอิฐนะฮะ เป็นอิฐ เห็นไหมมีมีมีตะปุ่มตะป่ำนะครับ มีตะปุ่มตะป่ำ อันนี้เกสรดอกไม้นะฮะ จุดดำที่เห็นก็เป็นพวกเกสรดอกไม้ ว่านร้อยแปดนะฮะ ผงตะไบผงถ่านนะฮะ อย่างนี้ก็เป็นอิฐนะฮะ อิฐนะสังเกตว่าจะไม่ เรียบนะจะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะ นี่เวลาเราเข้ามาใกล้ๆนะจะเห็นว่าเป็นมีผลึกแคนไซต์ นะฮะมีผลึกแคนไซต์ มีเม็ดแดง มีสีแดงเลื่อนะฮะ มีจุดดำ นะฮะ ก็งดงามมีสีส้มสีแดง นะอันนี้เราก็เหมาเป็นสีแดงหมดนะฮะ แต่ความจริงก็ก็มีสีเข้มสีอ่อนของเขานะฮะ มีจุดดำนะฮะ มีเส้นลักเส้นลักโดน ปูนงอกปูนแคนไซต์งอกขึ้นมาทับนะฮะ อันนี้เห็นนึกขาวๆแววน่าจะเป็นเหล็กนะฮะ นี่เป็นเหล็กนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ครับ ก็ อย่างผลึกอย่างนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นพระธาตุหรือเปล่านะผมก็ไม่เคย ไม่เคยได้สังเกตนะฮะเป็นผลึกผลึกใสๆอย่างนี้นะฮะ นะฮะก็ไม่ผมไม่เคยสังเกต แล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นพระธาตุจะมีสีอะไรบ้างเพราะมันมีเยอะสีเหลือเกินนะฮะ อย่างบางครั้งองค์ที่เราเห็นมีสี สีฟ้าสีอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะเป็นพระธาตุหรือเปล่านะฮะ มีสีเทาสีอะไรนะฮะ ก็ ดูกันไปก็ศึกษาพร้อมกันไปนะฮะ ก็ต่างคนก็ต่างเกิดไม่ทัน อะไรที่เราไม่แน่ไม่แน่ใจเราก็แค่คาดว่าเฉยๆนะ ไม่สามารถจะไปฟันธงได้นะฮะ พอพูดไปถ้ามันไม่ใช่ก็มันก็เป็นบาปกรรมเปล่าๆนะครับ เพราะนั้นเพียงแต่คาดว่าจะเป็นอันนั้นอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ อันนี้อะไรเอ่ยเป็นเส้น ถอยหลังดูสิ ก็ไม่ทราบอะไรเหมือนกันนะครับ ไม่ทราบว่าอะไรเหมือนกันนะ ไอ้ตรงจุดขาวๆนี่ก็น่าจะเป็นเหล็กนะฮะ อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเหมือนกันถ่ายรูปดู ถอยหลังออกไปให้สุดที่เป็นอะไร นะลักษณะเหมือนเป็นเป็นเป็นสายเป็นเส้นใยอะไรทุกอย่างนะฮะ นะ นะ มาจากการฝังอยู่ในเนื้อพระเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ อาจจะเป็นเส้นผมนะฮะอันนี้ก็ไม่ทราบได้นะฮะ มาจากโผล่มาจากในเนื้อพระนะฮะโผล่พระ ตะกี้เราเห็นเม็ดสีเขียวๆซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นหยกก็ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกัน นะฮะก็ พยายามจะหากันอยู่นะฮะ ซอกแขนฮะมีรอยปูนขึ้นนะฮะ มีรอยปูนขึ้น ขึ้นเป็นนะฮะ จริงไม่ใช่เรียกว่าขี้ไคลนะมันเป็นเป็นปูนนะฮะปูนแล้วก็มีขี้ผงขี้อะไรลงไปปูนก็งอกทับซ้ำซ้อนกันนะฮะหลายชั้น หลายวาระนะครับ ก็เรื่องสับแสงแบบนี้ต่างคนก็ต่าง พูดกันไปนะฮะ ก็ แต่ความหมายก็คือคล้ายๆกันนั่นแหละครับ ใครจะพูด ไม่เหมือนกันนะฮะ คราวนี้มาดูด้านหลังนะฮะเป็นเราจะต้องการหา เม็ดหยก นะฮะ ซึ่ง เมื่อกี้เราก็เห็นแต่ไม่รู้จุดอยู่ตรงไหนนะฮะ นี่เป็นลักเป็นลักนะฮะเป็นลักชัดเจนนะฮะ ลักชัดเจน อ่าเห็นแล้วฮะสีสีฟ้าฟ้านะฮะ ไม่น่าแต่ไม่ใช่ไม่น่าจะเป็นหยกนะน่าจะเป็นหินสี นะเป็นหินสีนะฮะ นะครับ ก็โอเคถือว่าไป มีหินสีมงคลนะฮะเคียงข้างด้วยอิฐแดง นะฮะ ก็โอเค อันนี้อันนี้ก็เป็นมวลสารนะฮะเป็นก้อนขึ้นมานะฮะ กล้องนี้ก็ต้องคอยปรับนะเพราะว่าความสูงความต่ำของผิวพระเนี่ย ผิดกันนิดเดียวกล้องก็เบลอนะฮะ กล้องก็เบลอ อันนี้เราดูอย่างนี้เรายังเห็นความ ความงอกของปูนนะทำให้เกิดเป็นคลื่นนะฮะเป็นคลื่น นะฮะ พื้นพื้นผิวจะไม่เรียบนะฮะ พื้นผิวจะไม่เรียบ นะ ส่วนไอ้ส่วนที่ลึกอย่างนี้ถือว่าเป็นการ เป็นการลึกของพิมพ์ไม้ที่กด ข้างหลังไว้นะฮะทำให้มีเป็นร่องเป็นรอยแบบนี้แต่ว่าพื้นผิวลักษณะแบบนี้ฮะ ก็คือเป็นคลื่นเป็นไม่เรียบนะฮะแต่ เกิดจากการงอกของปูนนะฮะอย่างนี้เห็นมันยังเห็นมิตินะฮะเห็นไหม ครับ อันนี้เป็นเม็ดสีฟ้านะเม็ดสีฟ้านะฮะ เม็ดสีฟ้า ยังไม่เจอหยกนะฮะ แต่ว่าหยกเนี่ยองค์ไหนมีหยกถือว่าเป็นมงคล นะฮะเพราะว่า หายาก นะถ้าหาง่ายก็คงมีทั่วไปนะฮะ อันนี้เป็นเงินเงินนะฮะเงินเงินไม่รู้อะไรเหมือนกัน ขึ้นมาทั่วเหมือนกันนะฮะ ดูข้างบนบ้างว่าเจออะไรดีๆไหม นะฮะ มาดูขอบนะดูขอบ ดูขอบก็ต้องเป็นยังไงบ้างนะ ก็ต้องปรับ ปรับขึ้นนะฮะปรับขึ้น ตรงนี้ก็ได้ถ่ายวิดีโอด้วยกล้องมือถือไว้นะใน ที่การทดลองใช้ ใช้แม่เหล็กดูดนะฮะ นี่เม็ดสีฟ้านะเม็ดสีฟ้า นะ อันนี้เม็ดแดงนะฮะ ขอบองค์นี้มวลสารก็ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจอะไรเหมือนกันนะฮะ เพราะสีเขามีอมแบบมีความเหมือนมีความชื้นอยู่ข้างในนะฮะจะเป็นดินก็ไม่ใช่นะฮะ อันนี้ดินแน่นอนนะฮะ นี่สีเขียวๆนะเขียวๆ แต่ไม่แน่ใจจะเป็นหยกหรือเปล่าดูอีกด้านนี่เป็นไงบ้าง นี่เขาก้อนมวลสารนะมีรอยงอกของปูนขึ้นมานะฮะ มิตินะฮะ นี่มีสีเหลืองๆนะฮะสีเหลืองๆอันนี้เป็นดินนะฮะดิน ก็โอเคก็พอจะมองเห็นมวลสาร นะค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะฮะ พอจะเยอะพอสมควร เดี๋ยวเราหามุมหยดน้ำยานะฮะ หามุมหยดน้ำยา เราดูอย่างนี้ พื้นที่อาจจะไม่พอนะฮะ ตอนนี้มันดูดหยดมันดูดมาหยดตรงกลางๆดีกว่านะฮะ กลางๆเอาใกล้ๆเม็ดสีฟ้าเนี่ยแหละนะฮะ ครับ ถ้าเป็นเนื้อผ้าที่ขาวแบบนี้นะการเห็นฟองอากาศ ก็ค่อนข้างจะลำบากนะฮะ แต่ เราก็มาสังเกตดูว่าเราก็พอเห็นเวลาหยดปั๊บเนี่ย หยดน้ำเขาจะเกาะน้ำยาเขาจะเกาะเป็นเม็ดกลมๆอยู่แล้วนะฮะไม่ไม่ไม่ไหลออกไป นะนอกจากพื้นพันพื้นตรงนี้มี มีความต่ำมีร่องอะไรเงี้ยก็จะไหลนะฮะแต่ลำพังถ้าเรียบๆอย่างนี้ก็จะเกาะเป็นเม็ดนะฮะแล้วก็ฟองอากาศก็ขึ้นมานะฮะ อันนี้ผมขออนุญาตเช็ดเลยนะเดี๋ยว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 พระจะเสียนะฮะ ครับ สรุปว่าองค์นี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะมี มวลสาร ครบครันพอสมควรนะฮะ สิ่งที่ควรมีก็มีนะฮะคือพวกเม็ดแดง จุดดำ ดินกำแพงนะฮะแล้วอัญมณีหินสี นะฮะ แล้วก็ แม่เหล็กดูดติดนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นพิมพ์ นิยม ซึ่งเหมือนกับ องค์ขององค์ที่ชื่อว่าหลวงพุธนะฮะ ก็ถือว่า ใช้ได้ครับ เอาขึ้นคอบูชาไม่อายใครนะ แม้ว่าเส้นสายจะมีขาดมีแหว่งบ้างก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จนะบ่งบอกว่าเก่าจริงนะฮะ โอเคครับวันนี้องค์นี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหาองค์อื่นก็มาดูอีกต่อไปนะครับสวัสดีครับ